อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย ใครทำอะไรเนี่ย
ฝากเพื่อนๆ กดติดตามช่อง Chic Chic Channel กดตรงนี้นะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา
สวัสดีค่ะ อะไร
เบาเบาเบา
แอบอะไรก็เขาไม่อยู่บ้านเราก็เสียงดังได้
อ๋อ
เสียงดังได้นิดหน่อย
อ๋อ เผื่อ
เออนะ
โอเคเราจะมาทำอะไรกันครับ
วันนี้นะคะเราจะมาเปลี่ยนห้องพี่ฝันนะคะ ให้เป็นห้อง Pop It
โอ้
บอกเลยว่า Pop It เราไปขนมาจากบ้านเวียนา
ใช่ค่ะเยอะแยะไปหมดเลย
อืม ก็คือง่ายๆว่าเราจะแกล้งพี่ฝันกัน
โดยที่ ถูก
ถูก
แล้วบอกเลยว่าพี่ฝันไม่รู้เรื่องนี้
อืม
เราจะเปลี่ยนห้องพี่ฝันให้เป็น
เพราะ
ห้อง
ห้องอีก
อ๋อแล้วเดี๋ยวเราตั้งกล้องดู reaction ของพี่ฝันว่าเจอห้องตัวเอง
กลับเข้ามาเจอห้องของตัวเองกลายเป็นแบบว่าห้องที่มีสีสัน Pop It เต็มไปหมดเลยอะพี่ฝันจะทำหน้ายังไงใช่แต่เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปเดี๋ยวเรามาดูรีวิวห้องพี่ฝันก่อน
จะเป็นยังไงใช่ไหมอืม อ่าว่ามีอะไรบ้างไปครับ
นี่นะบอกเลยนะเริ่มตั้งแต่หน้าประตู
จริงอ่ะ
นี่เลยค่ะมาเลยค่ะติดแรกค่ะ นี่นะคะ
ติ่งขนาดไหนต้องมองหน้าผู้ชายทั้ง7ทุกวัน
โอ้สุดยอดอันนี้ขาดไม่ได้ใครทำเปื้อนไม่ได้เลยใช่ไหม
คือถ้าฉีกพึบ
ใช่ โอ้ยบ้านแตก
โอ้ยเดี๋ยวก่อน ถ้างั้นไม่เราไม่ฉีก
เราทำอะไรคอส
คอสมีอะไรมาให้
เขาทำอะไร เริ่มแรกเราก็เอาเลยใช่ไหม
เอาเลยเดี๋ยวเราส่งก่อนปึ๊บ
เอามากันไกร
ไม
ตัด
่
อ๋อ
<laughs> แรงไปเถอะเราแรงไป
ส่งกันไกร
เดี๋ยวนะ
ล็อกล็อกไว้
ล็อกไปล็อกไปยังล็อกไปยัง
ล็อกไว้แล้วล็อกไว้แล้ว
อีกชิ้นนึงครับนี่ครับ
เทปกาว
เข้าไปทำอะไรคะ
เทปพันไฟเอามาทำอะไร
เราเห็น GOT7 ไม่ค่อยมีหนวดไง
อ๋ออยากมีด้วย
อ๋อก็อยากให้ผู้ชายของเรามีหนวดดูดิให้คนเป็นติ่งมาแกล้งติ่งตัวเอง
เอ้ย
ไม่เป็นไรหรอกไม่มี
ใส่หนวดให้หน่อยใส่หนวดให้หน่อย
คนที่ควรจะแกล้ง
คนไหนคนไหนคนไหนดี
คนนี้
เขาชอบคนไหน
ต้องเป็นคนนี้แจ็คสันเท่านั้นแจ็คสันหลวง
แจ็คสันไป
ไหนคนนี้เหรอ
ใช่ใช่คน
แจ็คสันใส่หนวดโอ้หนวดใหญ่ไปไหม เราจะเสี่ยงกันไหมที่จะโดนด่า
ถ้ามันฉีกออกมาแล้วอ่ะแล้วคืออันนี้
เออถ้ามันขาดอะสวย
ขาดแล้วตัวเลยนะมันมีชิ้นเดียวนะพี่คอสบอก
งั้นทดลองยังทดลองก่อนใช่ไหมว่าแปะแล้วไม่ขาดนะโอเค
ไม่รู้อ่ะ
เออเราทดลองแล้วไม่แพ้ไม่ขาด
ไหนขอดูแจ็คหน้าแจ็คสันหน่อย
แค่นั้นพอพี่ฝันพี่ฝนเอาแค่นั้น
เออ
เอาติดคิ้วด้วยติดคิ้วด้วยติดคิ้วหนาๆเหมือนชินจังหน่อยแจ็คสันจะได้หล่อๆ
นี่ โอ้แจ็ค สันมีหนวดด้วยนี่ตอนนี้พี่ฝันไม่อยู่นะครับ
เอาเอียงดินี่โอ้โหเท่มากเลยครับพี่แจ็คสัน
นี่โอ้ยแจ็คสันคิ้วเข้มเหมือนชินจังเลยอ่ะ
แล้วเราก็แกล้งแค่คนเดียวถามแค่ว่าเขาจะสังเกตเห็นไหม
อืม
นั่นน่ะสิ
ก็ นั่นปู่บีก็โดนด้วยนะคะ
อืม คนนี้ชื่อว่าอะไร
JB
JB
เขา
คนที่เขาชอบลองมาจากแจ็คสันคือใคร
น่าจะเป็นจินยองบอกไม่แน่ใจ
นี่ก็รู้จักทุกคนเลยเนี่ยเรา
อันนี้ เว้นได้ไหมอ่ะ
<laughs>
เขาหล่ออยู่นะไม่ต้องไปแต่งให้เขาได้ไหมอ่ะ
เอาคนหน้าขาวๆเนี่ยคนหน้าขาวๆเนี่ย คนนี้ชื่ออะไร
อันเนี้ยจินยอง
คนหน้าขาวๆเนี่ย
เนี่ยไม่รู้เลย
คิวเข้มขอนวดหน่อยขอนวดหน่อยเฮ้ยไม่หนวดสายันหนวดสายันหนวดสายัน
อ๋อสัญญาณมา
หนวดสายันหนวดสายัน
เอาของฝังนิดนึง
อืม หนวดสายันนี่
ใหญ่ไป
หนวดสายันหนวดสายันแปะตรงนี้ดิตรงเข้า
เอาอ๋อเอ้ยนี่เล่นแกล้งอะไป
อ๋อ
อันนี้เนื้อขออีกคนหนวดเปาวุ้นจิ้นเปาวุ้นจิ้นเป็นแนวยาว
เปาวุ้นจิ้น
แนวยาว
แนวยาว
อ๋อแนวยาวอย่าง
แนวยาว
อ๋อ
นี้
แล้วเขาจะเห็นไหมเนาะ
<laughs> โอเคเราไป
แล้วมักเน่สองคนไม่เอาเหรอไม่เอาให้ครบเลยอ่ะ
ดู
สักหน่อยสักหน่อย
แล้ว
ไหนๆก็ครบละเอาให้ครบละ
อ๋อนี่แหละเขา โอเค
ยังว่าค่ะยัง
โอเคเดี๋ยวเราไปดูจุดอื่นกันต่อ
จุดอื่นนะคะนี่คอส
ไหนมีนำเสนอหน่อยนำเสนอ
ตรงนั้น ไม่พอสติกเกอร์ GOT7 ทั้งนั้นเลยนี่
เหมือนเด็กอ่ะ
ความคิดขู่อ่ะคือเหมือนเคยเห็นเด็กอนุบาลเขาชอบเอาสติกเกอร์มาแปะปะ
แล้ว
ใช่เหมือนเด็กเลยอ่ะ
นี่ใช่เลย
แล้วของสะสมเขาอยู่ไหน
ของสะสมนะ
อยู่ไหนก็ไม่รู้อุ้ยนี่ไงอุ้ยระวังร่วง
เอ้ย ขอเอานี่หน่อยนี่หน่อย เอานี่หน่อยอันนี้คนนี้ชื่อว่าอะไร
เขาอ่ะเป็นติ่งแจ็คสันเขาก็จะมามีของแจ็คสัน
เอาแจ็คสันขอนวดหน่อยเร็ว อันนี้เดี๋ยวเราวางตรงไอ้เนี่ย
ที่นอนที่นอน
ตรงที่นอนในพี่คอสบอกให้แกล้งธรรมดานี่เราจะเอาจริงจังเลยเนี่ย
ให้เรามีอันนี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวมีอันนี้อันนี้แทนนี่อันนี้คือของพี่ฝ้ายคีบมาให้ มันเป็นตัวที่แจ็คสันเขาชอบเนี่ย ดูสิซื้อมาเก็บดีขนาดไหน
ดูดิ
พลาสติกยังไม่แกะ
ตุ๊กตาค่ะ นี่เขาบินไปซื้อถึงเกาหลีเลยนะจะบอกให้
จริงเหรอ
เนี่ยคือของ official ที่นางไปดูคอนเสิร์ตที่เกาหลีก่อนที่GOT7จะยุบวงอ่ะ
เขายอมนะ
แจ็คสันไปถึงไหนครับ
อ่า
ติดเรียบร้อย เอ้ยเอาหน่อยสายัน
หล่อเนี่ยหล่อเนี่ย
เสียนใช่ไหม
บอกเลยว่าหล่อแล้วแถมเป็นนักกีฬาทีมชาติ
นี่เราก็ติ่งไปเนี่ย เดี๋ยวอันนี้นะเดี๋ยวติ่งอะไรนะอันนี้คือพัดป่ะ
อันนี้พัดค่ะอันนี้พัด
เดี๋ยวเราจะไปวางไว้ตรงหัวเตียงนะตอนเปิดเข้ามาเห็น
ใช่ แตนแตน
โอเคตอนนี้เราได้เวลาไปติด pop it ต่อแล้ว
เอ้ยคอสยังไม่หมดเลยอะ
ไม่หมดอีกเหรอไปอีกเหรอ
ยังมีอีกนะ
พอแล้ว
เก็บไว้เก็บไว้เดี๋ยวมันขาดเดี๋ยวมันขาด
เดี๋ยวขาดขึ้นมาไม่มีซื้อให้เขานะ
ไม่มีซื้อไม่ได้ร้องไห้เลยนะ
เราโดนไล่ออกจากบ้านอะ แทบวิ่งหนีแทบไม่ทัน
เลิกคบเป็นพี่เป็นน้องกันเลย โอเคนั้นเรามาเริ่มทำ
เริ่มจาก
pop it กันดีกว่า
โอเค
ทำแบบไหนดีพี่ฝ้ายเคยดีไซน์ไหมก็วางๆดูแปะๆใช่ไหม
เดี๋ยวนะ ใช่เราจะวางให้มันเป็น pop it อะเดี๋ยวนะ ปกติเราก็จะเป็นเจสซี่นะคะ <laughs> ไม่ตอนนี้เราต้องมานั่งทำเองนี่เป็นหมอนที่พี่ฝนให้
ฝนกับฝ้ายกำลังดีไซน์ห้องเป็น pop it อยู่นะครับ นี่นอนคู่กันด้วย เฮ้ยเราต้องใส่หนวดให้พี่ฝันหน่อยนะนอนคู่กันด้วย
ว่า ฝันกลับมาฝันบอกว่าฉันจะต้องมานั่งแกะสติกเกอร์พวกนี้ออกจาก
นี่นิดหน่อยเองในเวลาเก็บนี่ก็ให้จัดการเขาเก็บเราก็หนีกันเลยนะ
ก็เขาก็เก็บเองเลยค่ะ
เราก็หนีกันเลยนะนี่ pop it ที่พี่คอสเคยเห็นนี่มันอันเล็กๆนะ
อันนี้ pop it ใหญ่
มีปุ่มได้ด้วยนะคะเนี่ยดูสิคะปุ่มได้ด้วยนะ
จริงป่ะ มีเสียงด้วยอ่ะ เจสซี่นี่สุดยอดนะ
ด้วยความที่ฝันนะเป็นคนไม่มีคิ้ว
แล้วไงต่อ
ไหน
เราก็จะใส่คิ้วให้ฝันด้วย
ไหน
จะได้ไม่ต้องไปเขียนคิ้วบ่อยๆ
ตกลงสั่งแค่หนวดนี่มีคิ้วแล้ว บอกให้ทำแค่หนวดมีคิ้วนะครับเป็นไงครับคิ้วไม่มีครับแล้วดูครับโอ้โหเหมาะกันมากเลยกับ
แจ็คสันหวัง
แจ็คสันหวังถ้างั้นเดี๋ยวตอนนี้เราไปทำ pop it กันก่อนนะครับ
ครับ
เป็นไงบ้างครับไปถึงไหนแล้วครับ
ใกล้แล้วค่ะใกล้วางเสร็จแล้วค่ะ
ใกล้แล้ว สวยนะเนี่ยจริงเราไม่เหมือนการแกล้งเลยนะเหมือนทำให้ห้องให้สวยมากเลยอะดูสีสันดิ
เดี๋ยวก็รู้ว่าการแกล้งของเรามันเป็นยังไง
<laughs> กลัวจะโดนให้เก็บด้วยดิ
เราจะไม่เก็บค่ะพอเสร็จแล้วเราจะไปทันทีเราจะสลายโตทันทีค่ะ
นี่ครับดูฝั่งนี้ใกล้แล้วนี่เตียงโอ้นี่ฝั่งนี้ยิ่งสวยเลย
ใช่แล้วค่ะฝั่งนี้ค่ะ
โอ้นี่พี่ฝนดีไซน์ครับ สวยนะเนี่ย
เหลืออีกฝั่งหนึ่งฝั่งโน้น
นี่นะครับมองมุมกว้างๆห้องแคบเนาะ แคบแคบ
ของเยอะ
สาวโสดสาวโสด
แต่จริงๆอ่ะ ห้องมันกว้างมากเลยนะคอส
ใช่
แต่ นางไม่รู้เก็บอะไรนักหนาเนี่ยเต็มไปหมดเลยอ่ะ
ดูดิ กระโปรงกระเป๋าอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดนี่นะครับนี่เราเหลือเตียงนี่สวยงาม อยู่ข้างกับแจ็คสันนี่เตียงมีขอบเตียงด้วยนะ นี่ทำแม้กระทั่งขอบทีวีครับเอวาไปไหนเนี่ย
เดี๋ยวว่าอยู่บ้าน
เอวาอยู่บ้านเดี๋ยวหลังเอา pop it นี้ไปแต่งให้ห้องเอวาไหมถ้าใครอยากให้แต่ง pop it ห้องเอวานี่
อ๋อกดว่าห้องเอวาห้องเอวาดีกว่าพิมพ์ว่าห้องเอวาดีกว่าเราจะได้รู้ว่าอ๋อทุกคนน่ะ
อยากให้
อยากให้ทำห้องเอวา
เป็น pop it ใช่ไหม
ใช่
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 พี่ว่าโอเคแล้วนะเหลือแต่ตรงนี้แต่มันจะวางได้ไหมอะ
โอเคนั้นเดี๋ยวเราไป
ของนางเยอะมากเลยอะ
ทำต่อกันก่อนนะครับ
ค่ะ
โอเคอันนี้แหละ
โอเค
เดี๋ยวเราจะตั้งกล้องแล้วมาดูว่าพี่ฝันกลับมาเห็นห้องตัวเองแล้วจะเป็นยังไงนะ
ถูกค่ะ
แปะมือกันหน่อย
เย้ สำเร็จหรือเปล่าไม่รู้นะ
โอเคเดี๋ยวเราไปแอบกัน
ค่ะ
แทนนี่ตอนนี้เราตกแต่งห้องฝันนะคะเป็นห้องนอน pop it เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วขอบอกว่าตอนนี้นะคะก็ได้เวลาสลายตัวแล้วค่ะ
สไลด์โต
ใช่ค่ะเพราะว่าอีก15 นาทีอ่ะพี่ฝันจะมาแล้ว
เหมือนน่าจะมาแล้วเนาะ
ใช่เพราะว่าน่าจะไปสักพักใหญ่ๆแล้วแหละ
ใช่โอเค
ตอนนี้เรารีบแอบกันก่อนไป เฮ้ยอย่าหลุดนะอย่าหลุดนะ
ไว้ก่อนนะแจ็คสัน
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยใครทำอะไรเนี่ย พี่ฝ้ายพี่คะ ใครทำอะไรเนี่ย
เกิดอะไรขึ้นกับห้องฝันใครมาทำอะไร
เซอร์ไพรส์
สวยไหมคะ
สวยไหมคะ
สวยไหมคะ สวยไหมคะ
สวยไหมคะเนี่ย
แล้วมาทำอะไรเนี่ยโอ้โห
ก็ แต่งห้องให้มีสีสัน
ตกต้อง
สีสันสวยงามไหมคะ
ตกต้อง แล้วลายจุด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 อย่างนี้เนี่ยนะ
เอาไม่ดีเหรอ
อ้าว pop it ไงเล่นได้ด้วย
เออ
เนี่ยเวลาฝันเหงาๆใช่ไหมอยู่คนเดียวแปะแปะเล่น
ก็
pop it ไปเพลิน
แปะ แปะ โอ้โห
มีเสียงด้วยนะ
ๆเออมีเสียงด้วยนะฝัน
ผ่านน้องไปแปะดูดิ
คือเปลี่ยนกำแพง
คือจะบอกว่าเมื่อกี้กำลังจะอารมณ์ดีว่าเปลี่ยนสีกำแพงให้แบบสีสันสวยสดใสถูกใจน้องมาก
ถูกใจไหมล่ะคะ
อยากจะขอบคุณมาก
แล้วยังไง
แต่ อารมณ์หนูเปลี่ยนอีกแล้ว
เอา
ยังไงฝันเป็นยังไง
ใครมาทำร้ายน้องหนู
เอาเห็นแบบเขาเรียกว่าอะไรไม่น่าไม่ดุไงก็เลยอยากทำให้หน้าดุ
ผู้ชายก็ต้องมีหนวด
ไม่ดูตรงไหนเลย
ต้องมีหนวดมีเคราจะได้หล่อๆไงคะ
อันนี้
เนี่ยมีหนวดมีเคราเป่าวุ้นจิ้นก็มา
ย
เนี่ย
ยองแจจิน
อันนี้อะไรนะ
จินยอง
สัญญา
ยัน มาร์คอันธพาล
แล้วกาวอะไรเนี่ย
เนี่ย
เดี๋ยวยังไม่หมด
ไม่ขาดเดี๋ยวแกะให้เอาไปดูจุดอื่นก่อนดูจุดอื่นก่อนยังไม่พอยังไม่พอ
โหดู อุตส่าห์ตกแต่งให้สวยดูที่นอนจัดไปที่เรียบร้อย
ยังไม่หมดเออ นู่น
เฮ้ยหมอนสุดที่รัก
กับใครดูด้วยกับใคร
เฮ้ยนี่
หนูก็เป็นผู้หญิงนะทำไมต้องมาใส่คิ้วใส่หนวดให้ด้วยอ่ะ
ฝัน ตอนแรกอะคอสบอกให้ใส่หนวดให้แต่พอเราเห็นว่าเฮ้ยเธอไม่ค่อยมีคิ้วเราก็เลยใส่คิ้วให้เธอ
ใส่คิ้วให้ด้วยอ่ะ
แล้วเนี่ยคือเป็นผู้หญิงไงทำไมต้องมีหนวดอ่ะ
เอาหยิบยังไม่มาไม่ครบแล้วนะ
เอ้ยมาดู
นู่น
หมอนสุดที่รัก
นอนคู่กันเลยเนี่ย
น้องชายฉัน แล้วกาวอะไรมาติดเนี่ยมันจะขาดไหมเนี่ย
มันเข้มกว่าเดิมปะล่ะ
เออเขาได้เข้มๆไง
อันนี้อะไรนะสัญญา
แจ็คสันยัน
แจ็คสันยัง <laughs> แจ็คสันยัง
แซวน้องฉันหน่อย
ให้ชมทัศนียภาพของห้องว่ามันสวยขนาด
อืม
ใช่
ไหน
ดูสิสีสันสวยงาม
เออ
ใช่
มากมีหลากหลาย
ชอบไหมชอบไหมเออ
เนี่
แต่ถ้า
อยู่คนเดียวก็เล่นได้
ยสีผัก อะไรนะสีพาสเทล
pastel colorful
คือตอนแรกก็จะบอกว่าขอบคุณนะที่อุตส่าห์เปลี่ยนสีกำแพงห้องให้ใหม่เป็นแบบ pop it ที่กำลังเป็นที่นิยมในช่วงนี้และเป็นกระแสและเป็นของที่ถูกใจมาก
แล้ว แล้ว
เธอสองคนสามคนสิ มาทำร้ายน้องหนู
เราจะ
ไหนน้องเธอ
น้องโตเป็นน้องเหรอ
น้องคนสุดท้องมีใครเป็นน้องเธออีก
นี่ไงน้อง GOT7 ของพวกหนู
เอา
ของใครของใครของใครพูดให้มันดีๆ
ทำไม
เราอุตส่าห์หวังดีเนี่ย
โอเค bye bye ดีกว่าเพราะเราขี้เกียจเก็บ
ไป
ตอนนี้นะคะพวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วอยากให้เราแกล้งอะไรอีกก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้านล่างนะคะบ๊ายบา
ไง บ๊ายบายเก็บเองนะบ๊ายบายเก็บเองนะเก็บเอง
ยไปนะคะ ไปแล้วนะบ๊ายบายเองด้วย
เก็บเองนะเก็บเองไปละ
โอ้ยใช้กาวอะไรติดวะเนี้ย โอ้ดีนะที่อยู่ในถุงพลาสติก
ยมาทำน้องฉันพวกนี้นี่ อย่าได้ถึงทีฝันมั่ง